Shuka ita ka un shaka ta amo un shuka ita ka un shaka ta amo.
สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายในฤดูหนาวกันนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าเมื่ออากาศหนาวเราควรจะแต่งกายอย่างไรให้เหมาะสมกับสภาพอากาศ เรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลย เมื่ออากาศหนาวนะคะ เสื้อผ้าที่เด็กๆควรสวมใส่ ควรเป็นเสื้อผ้าที่มีความหนาและปกคลุมร่างกาย เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นอยู่เสมอนั่นเองค่ะ เครื่องแต่งกายชนิดแรกนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ หมวกไหมพรมนั่นเองค่ะ เราจะใส่หมวกไหมพรมไว้ที่ศีรษะของเรานะคะ เพื่อป้องกันน้ำค้างหรือละอองน้ำเล็กๆ ไม่ให้มาโดนศีรษะของเรา เพราะน้ำค้างอาจจะทำให้เราไม่สบายได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เสื้อโค้ท ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเสื้อตัวใหญ่ แขนยาว มีเนื้อผ้าที่หนา บางตัวนะคะ จะยาวจนถึงเข่าของเราก็มีค่ะ ซึ่งเสื้อโค้ทนะคะ จะช่วยกันหนาวและเพิ่มความอบอุ่นให้ร่างกายของเราได้ดีเลยนะคะเด็กๆ เครื่องแต่งกายชนิดถัดไปนะคะ ก็คือเสื้อแขนยาวหรือเสื้อกันหนาวนั่นเองค่ะเด็กๆ ซึ่งเสื้อผ้าชนิดนี้นะคะ จะมีเนื้อผ้าที่หนา แขนยาว เพื่อเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ก็คือถุงมือไหมพรมหรือถุงมือผ้านะคะ จะช่วยให้มือของเราอบอุ่นและไม่ทำให้เราหนาวด้วยนะคะ รองเท้าบูทจะมีความยาวที่สูงกว่ารองเท้าทั่วไปนะคะ เพราะเป็นรองเท้าที่ช่วยให้ความอบอุ่นแก่เท้าของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ กางเกงขายาว ซึ่งเป็นกางเกงที่เราจะสวมใส่ในฤดูหนาวนะคะเด็กๆ ควรเลือกเป็นกางเกงที่มีผ้าหนาและปกคลุมขาของเราด้วยนะคะ และเครื่องแต่งกายชนิดสุดท้ายนะคะเด็กๆ นั่นก็คือผ้าพันคอนั่นเองค่ะ เราจะนำผ้าพันคอมาพันไว้ที่คอของเรานะคะ เพื่อจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับคอของเรามากขึ้นนะคะเด็กๆ สำหรับในฤดูหนาว ถ้าเด็กๆมีเครื่องแต่งกายที่คุณครูกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆจะต้องหายหนาวกันอย่างแน่นอนค่ะ และสำหรับการเรียนรู้เกี่ยวกับการแต่งกายในฤดูหนาว คุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองในฤดูหนาวกันด้วยนะคะ บ๊ายบา ย ต่อไปให้เด็กๆหยิบหนังสือธรรมชาติรอบตัวเล่มนี้ขึ้นมาได้เลยนะคะ เด็กๆเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำแบบฝึกกันเลยค่ะ สำหรับแบบฝึกเสริมประสบการณ์ในวันนี้นะคะ เด็กๆเปิดหน้าที่ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ เมื่อเด็กๆเปิดมาแล้วก่อนอื่นเรามาอ่านคำสั่งพร้อมๆกันก่อนนะคะ เด็กๆชี้นิ้วตามคุณครูนะคะ เมื่ออากาศหนาวเราแต่งกายอย่างไร ระบายสีภาพเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับอากาศหนาว อีกครั้งนะคะ ระบายสีภาพเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับอากาศหนาว เอาละค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันก่อนนะคะ ว่ารูปไหนจะเป็นเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่หนาวนั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตที่รูปของเราในวันนี้นะคะ จะมีวงกลมที่มีเครื่องแต่งกายอยู่สามวงใช่ไหมคะ แล้วก็มีเด็กผู้หญิงกำลังยืนตัวสั่นอยู่นั่นเอง นั้นแสดงว่าเขากำลังหนาวอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆมาหาเครื่องแต่งกายที่จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับเด็กผู้หญิงคนนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพกันเลยค่ะ วงกลมที่หนึ่งนะคะ ก็คือวงกลมนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเครื่องแต่งกายในวงกลมสิคะ ว่าเป็นเครื่องแต่งกายแบบใดเอ่ย ในวงกลมนะคะ ก็จะมีเสื้อกล้ามหรือเสื้อแขนกุดใช่ไหมคะ แล้วก็มีกระโปรงที่ค่อนข้างสั้นเลยใช่ไหมคะ มีรองเท้าแตะ แล้วก็พัดนั่นเอง เอ๊ะ เครื่องแต่งกายวงกลมแรกนะคะ เหมาะสำหรับอากาศหนาวหรือเปล่าเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่เหมาะสำหรับอากาศหนาวนะคะ เพราะในวงกลมนี้นะคะ เครื่องแต่งกายส่วนใหญ่จะไม่ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายนะคะ ซึ่งจะเหมาะกับสภาพอากาศในฤดูร้อนมากกว่าฤดูหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นวงกลมที่หนึ่ง เด็กๆจะต้องระบายสีกันไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ไม่ระบายนะคะ เพราะไม่ใช่เครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่หนาวใช่ไหมคะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูวงกลมต่อไปเลยนะคะ ว่าจะมีเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่หนาวหรือเปล่านะ วงกลมที่สองนะคะ ก็คือวงกลมนี้นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าเสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายในวงกลมนี้จะเหมาะสำหรับสภาพอากาศที่หนาวได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เครื่องแต่งกายชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือ เสื้อไหมพรมหรือเสื้อแขนยาวนั่นเองค่ะ เสื้อผ้าชนิดนี้นะคะ จะมีเนื้อผ้าที่หนา แล้วก็จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกายด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นกางเกงขายาว แล้วก็มีผ้าพันคอ หมวกไหมพรม แล้วก็ถุงมือใช่ไหมคะ เอ๊ะ เด็กๆทราบกันไหมคะว่า เครื่องแต่งกายในวงกลมนี้เหมาะสมสำหรับสภาพอากาศที่หนาวหรือเปล่าเอ่ย เก่งมากค่ะ เครื่องแต่งกายในวงกลมที่สองของเรานะคะ จะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับร่างกาย เพราะฉะนั้นจะเป็นเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมสำหรับสภาพอากาศที่หนาวเย็นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องระบายสีวงกลมนี้หรือเปล่าเอ่ย เก่งมากค่ะ ระบายสีวงกลมนี้นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวงกลมที่สามกันเลย วงกลมที่สามนะคะ เด็กๆทราบไหมเอ่ย ว่ามีอะไรบ้างนะ ชนิดแรกนะคะ นั่นก็คือ ร่มนั่นเอง ต่อไปนะคะ เด็กๆรู้จักกันไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็คือ เสื้อกันฝนนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วของทั้งสองชนิดนี้เหมาะสำหรับสภาพอากาศในฤดูไหนเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เหมาะสำหรับสภาพอากาศในฤดูฝนนั่นเอง เพราะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยกันฝนให้กับร่างกายของเรานั่นเองค่ะ จึงไม่เหมาะกับสภาพอากาศที่หนาวนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นในวงกลมที่สามเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับในฤดูฝนใช่ไหมคะ เราจึงไม่ระบายสีในวงกลมที่สามกันนะคะ เอาละค่ะ เมื่อสักครู่นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายในแต่ละวงกลมกันไปแล้วใช่ไหมคะ เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ เครื่องแต่งกายในวงกลมที่หนึ่ง วงกลมนี้นะคะเด็กๆ เป็นเครื่องแต่งกายที่เหมาะสำหรับฤดูร้อนนะคะ ซึ่ง ฤดูร้อนมีสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวใช่ไหมคะ เครื่องแต่งกายเหล่านี้จะช่วยให้เราคลายร้อนได้นั่นเอง ไม่เหมาะสำหรับสภาพอากาศที่หนาวนะคะ วงกลมที่สอง วงกลมนี้นะคะเด็กๆ เป็นเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าที่ค่อนข้างหนา และปกคลุมร่างกายได้ทุกส่วนเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเครื่องแต่งกายในวงกลมที่สองจะช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้กับเราใช่ไหมคะ จึงเป็นเครื่องแต่งกายที่เหมาะสำหรับสภาพอากาศในฤดูหนาวนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆจะต้องระบายสีในวงกลมนี้ไหมเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ เราจะระบายสีในวงกลมที่สองกันนะคะ และวงกลมสุดท้ายวงกลมที่สาม มีร่มแล้วก็เสื้อกันฝนใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เหมาะสำหรับในฤดูฝนมากกว่าในฤดูหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นวงกลมที่หนึ่งและวงกลมที่สาม เราไม่ระบายสีกันนะคะเด็กๆ เราจะระบายสีในวงกลมที่สองกันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆหยิบสีแล้วไประบายสีกันเลยค่ะ แถแดน คุณครูระบายสีในวงกลมที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็ช่วยเด็กผู้หญิงคนนี้หาเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่หนาวใช่ไหมคะ อ่า เก่งมากเลย เด็กๆสังเกตของคุณครูด้วยนะคะ คุณครูระบายสีไม่ออกนอกเส้นเลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆระบายสีก็ค่อยๆระบาย ไม่ต้องรีบร้อนนะคะ อย่าระบายสีออกนอกเส้นกันนะคะ และที่สำคัญเด็กๆจะต้องระบายสีรูปภาพของเราให้สวยงามด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราจะระบายสีแค่วงกลมเดียวนะคะ นั่นก็คือวงกลมที่สอง ซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับสภาพอากาศที่หนาวนั่นเองค่ะ ส่วนอีกสองวงกลมนะคะ เป็นเครื่องแต่งกายที่เหมาะสมกับในฤดูอื่นนะคะ ไม่เหมาะสำหรับในฤดูหนาว เราจึงไม่ระบายสีกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนและตรวจสอบความเรียบร้อยความถูกต้องของแบบฝึกในวันนี้กันด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้คุณครูขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูในไลน์กลุ่มนะคะ
Shuka i taka un shuka ta un shuka i taka.